ก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักของผมด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับผมมาเฟียเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนไต่แรง โซโล่เนาะก็จะเป็น เล่นนอกหมอกยังไง ให้ติดอันดับ คือแบบบวกเยอะแน่นอนอะคือแบบ ได้ตาแรกของวันแล้วก็ ภารกิจในวันนี้คือ จะใช้เป็น โคโน่ แล้วก็
Agora o bicho vai pegar.
พาโลมาแล้วก็แม็กซิมแล้วก็ฟอร์ดเนาะ ก็ประมาณนี้เลย จะไม่ใช้ unlock เนาะก็ไปดูในเกมกันเลยครับไปเลย
Okay.
โอเคเนาะตอนนี้ก็มาอยู่กับเพื่อนเลย เดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะ เดี๋ยวไปดูตอนที่กำลังฟาร์มของกันเลยนะครับ ก็ จะลงถึงพื้นแล้ว ก็ต้นเกมสังเกตคนเนาะมีคนลง ใกล้ๆผมตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมจะเก็บปืนก่อน ก็ระวังระวังกันด้วยนะครับ เพราะลบต้นเกมมีโอกาสสูง ที่เราจะ มีศัตรู มาแบบ มาร่วมยิงกับเราด้วยเนาะเราก็ไม่รู้เนาะว่า ศัตรูอยู่ตรงไหนตรงนั้นตรงนี้เนาะ ก็ระวังเนาะแล้วก็อีกอย่างคือ ถ้าเราตายคือแต้มเราลบหนักแน่นอน 30-40 บวกอะ เพราะตอนนี้ผมก็จะขึ้นแดงแล้วเนาะ ก็ ใกล้แล้วเดี๋ยว ผมจะวิ่งไปข้างหน้า แต่ไม่รู้ว่าบอลลูน ตอนแรกมันก็อยู่ใกล้ๆผมใช่ปะ พอผมวิ่งมาไม่เจอของเลย หรือมีคนวะ บ้านนี้มีคนปะเนี่ย เดี๋ยวต้องระวังนิดนึงนะ ก็ระวังเนาะ เดี๋ยวฟาร์มของแป๊บนึง เหมือนผมได้ยินเสียงอะ ใช่ปะเดี๋ยวลองเช็คกับระเบิดแป๊บนึงตรงไอ้เนี่ย ผมว่าใช่แน่นอนอะ นั่นไงว่าแล้วมีตัว จังหวะนี้ต้องเอาผมบอกเลยไม่ไหว ต้องเอาอะต้นเกมเพื่อที่จะมีของนะ เอา
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
เรียบร้อย สวย 1คิวต้นเกม ไม่แย่เท่าไหร่ คือตอนนี้ผมจะมาเล่นนอกวงให้ดูเลยนะ ถึงแม้จะเอา skill โคโนมาเดี๋ยวผมจะสอนเนาะ ว่าเดินเกมยังไงอะไรประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เก็บของไปเรื่อยๆ และอีกอย่างคือแบบ ผมว่า ถ้าวิธีลงคือแบบผมจะแนะนำอยู่2แบบเนาะคือ ลงต้นเกมแล้วก็ ลงขอบ จะพูดว่าไงอะแผนที่อะ ที่มันจะอยู่แบบ ชิดกับ น้ำอะไรประมาณนี้เนาะคือผมแนะนำนะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนจะลงเนาะ เดี๋ยวผม อัพเกาะแล้ววิ่งขึ้นไป ฟาร์มแถวแถว ทางแยกนะผมจะวิ่งไปทางแยก ก็เดี๋ยวดูระวังคนนะ ช่วงนี้คือแบบ โดนคนดักบ่อยมากเลยไม่รู้เป็นไร แต้มลบ ก็ใครที่แบบ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวอะไรคอมเมนต์เลย ช่วงนี้ไม่รู้จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรแล้ว <laughs> ก็ตามนั้นเลย คอมเมนต์มาเลยผมทำให้อยู่แล้ว คือมีตัวไหมแถวนี้เนี่ย อ้าวมีตัวเฮ้ยต้อง เอาตาย
เด็กๆไปน้อง
อะไรพวกเหมือนผมลากหัวไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ คือช่วงนี้เล่นบอทผมเล่นอย่างบอทอะ ก็ขอโทษด้วยถ้าเล่นบอทเกินไป ไปเก็บของชิวๆครับ2คิวต้นเกม คือตอนนี้ถ้าเหลือประมาณ20 คนนี่คือบวกแล้ว แต่ผมจะเอาแบบพยายามให้ได้ที่1ไง ถ้าไม่ได้ที่1ผมก็ลงเหมือนเดิมอะถ้าแรงมันบวก โอเค ตอนนี้ตัดภาพมาเนาะ ตอนนี้อยู่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เมืองอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำชื่อไม่ค่อยได้ เมืองหินป่ะน่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมขับรถมาหายาเนาะ ให้พยายามเก็บยาไว้เนาะสำหรับใครที่จะเล่นนอกวงหรือ คิดว่าตัวเองแบบ ฝีมือพอแล้ว คือแบบยังไงเกมนี้ก็ไม่ลบก็เล่นไปเลยครับแล้วแต่ ตอนนี้คือวงก็น่าจะวงที่3แล้วจะเข้าวงที่ เฮ้ยไม่ใช่เข้าวงที่4จะเข้าวงที่3มา เดี๋ยวรอดูก่อน และอีกอย่างนะถ้าคนมันเยอะเกิน หรือแบบต้องการที่จะแบบ ให้แบบเราได้บวกเยอะๆคือแบบ30-40ขึ้นน่ะ รวมกับตาแรกของวันเนาะ คือไม่ต้องเข้าวงเลยก็ได้ คือค่อยไปเข้าวง แถวประมาณวงที่2อะ แต่ตอนนี้คือผมมียาน้อยเกินไปเนาะมีแค่10กล่องเอง เดี๋ยวผมจะ ไปแคมป์บ้านนู่นเนาะ แต่ ตอนที่เราจะ เข้าวงคือไปหาบ้านแคมป์เนาะเราก็เก็บยาไปเรื่อยๆอันนี้ มันก็แล้วแต่คนเนาะแต่ผมเล่นอย่างนี้อะ ไปไปไปขับรถไปเข้าวงดีกว่า ตอนนี้คนเหลืออยู่15คนเนาะ ก็ตึงอยู่นะเกมนี้ผมมองว่าตึงอยู่ แต่ก็ไม่เท่าไหร่อะ ถ้าวงจบบนเขานี่โคตรพีคเลย คือแบบ เราเสียเปรียบแน่นอนอะ คือ ถ้าวงจบเขาเนาะ อันนี้ ผมมองว่าผมไม่น่าได้ที่หนึ่งนะ อย่างต่ำๆก็ ที่3ที่4อะ อันนี้คือผมแบบ เขาเรียกว่าไงอะจากประสบการณ์เนาะ ก็เดี๋ยว หาบ้านก่อน ตอนนี้เดี๋ยวมองดูบ้าน ว่าจะมีบ้านไหนเล่นได้อะ เดี๋ยวผมไปเล่นบ้านสองหลังเฮ้ยมีตัว ขับรถชนแม่งโอ้โหไม่น่าทันแล้วเข้าบ้านดีกว่า save เดี๋ยวเรา save ตัวเองก่อนตอนนี้เหลือ12คนเนาะ คือเราจะเอาติด1ใน5นะนี่คือภารกิจนะ แล้วก็ จะไปดูว่าบวกเท่าไหร่เกมนี้ ขึ้นบ้านเนี่ยเดี๋ยวเราส่วนนี้ เราก็นั่งรอไปก่อนนะใจเย็นๆเนาะ ที่สำคัญคือ ถ้าจะลงแรงคือให้เราเล่นใจเย็นๆไว้ก่อนเนาะ ถึงแม้แบบ คนจะลง5คน10คนอะไรนี้เราต้องใจเย็นๆไว้ก่อนเนาะ คือทำใจให้สบายอะเหมือนแบบ เราเล่นธรรมดา ก็เดี๋ยวมันจะมาไหมเนี่ยไอตัวที่มันวิ่งขึ้นไปนะ เอ้ามาจริงด้วย มาเจ็บนะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ เอามาดิครับ อยากมันก็ดันมาเลย ผมไม่หวั่นอยู่แล้ว อุ้ยโคตรเจ็บเลยนะ เกือบตายเลยนะ ต้องเข้าละ เดี๋ยวเอ้ยไอ้เหี้ย แม่งเยอะ ขออภัยในคำหยาบนะครับ โอ้โหทำไมเยอะอย่างนี้เนี่ย หน้าหลังมีหมดเลย ไม่รู้จะเอาตัวไหนก่อนโอ้โหในโดนเต็มเลย เดี๋ยวพยายามใจเย็นไว้นะ
ไม่ได้แดกกูหรอก
ก็เงียบนิดนึงนะครับ ก็ขอ ใช้สมาธิแป๊บนึง เดี๋ยวผมอธิบายอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวขอวิ่ง ดูก่อนว่ามันอยู่ไหน เอามันบวกกันนี่ว่า ต้องเอาแล้วป่ะ เดี๋ยวกระโดดเอาแม่งเลย
มีอีกไหมไอ้งามไส้ ไอ้สัส พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมได้ลำดับที่2เนาะ โอ้โห บวก45 จะขึ้นแดงแล้วทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่